บรรยากาศหลังเกมการชกครับ คู่ที่สองก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ก็ไล่ได้สนุกครับ ไล่ได้สนุกยกห้านี่ก็ต้นต้นยกนี่ยังมีลุ้นครับ
คะแนนคู่สองนะครับ ออกมาเอกฉันท์สามเสียงนะครับ วรพลเกียรติชัยชรันครับสารแค้นได้สำเร็จครับชนะชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลไปด้วยคะแนน 49 ต่อ 48 ทั้ง 3 เสียงจากธินกรณพัทลุงชันชัยศักดิ์สิริและวรวิทย์เชื้อสุวรรณ
เป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ก็หยุดนานไปหน่อยครับ มันอืดครับ
ก็ไล่มาให้ดีนะ เห็นมีเหมาเข่าไปด้วยชุดหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ แต่มันมันหยุดนานครับมันเร่งไม่ค่อยขึ้นเร่ง
แต่
มันช้าไปหมดนะครับ
เออเอาฝากแฟนๆติดตามหน่อยครับ
ครับก็ครับก็ก็ขอโทษครับที่ทำให้ผิดหวังครับไฟต์หน้า ผมทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับ โอ้โหโชคดีนะคราวนี้มาช่วงท้ายๆนี่ฟอร์มดีมาก <laughs> แต่ไล่ไม่ทันนะครับเพราะอย่างว่าครับคะแนนตามครับ ก็ฝั่งผู้ชนะครับ แล้วก็ทีมงาน วรพลนะครับ วรพลเกียรติชัชนันท์ครับ โอ้โห จะถ่ายรูปไม่ได้บอกน้องกดโทรศัพท์ให้นะครับ
ไปเย็บตั้มตั้ม
อ่ะคุยกันหน่อย เป็นไงบ้างไฟต์นี้
อืดครับอืดอยู่ครับ
คืออยู่
เพิ่งชกครั้งแรกจากโควิด
ครั้งแรกเนาะ
เมื่อกี้ได้อัดฉีดไปเท่าไหร่
สี่พันครับ
อ่าหัว
สี่พันเอง
หัวแตกแตกครับ
แตกนะ
แตกครับแตกน่าจะสองเข็ม
เออ แล้ว คู่ต่อสู้เป็นไง มีช่วงหนึงที่เขาเร่งไหม เรารู้สึกหวั่นหวั่นใจบ้างไหม
ช่วงนั้นก็มีแผ่วๆอยู่บ้างครับ
แผ่วๆให้เขาเห็นเหมือนกันนะเขาก็เร่งมา
ครับ
โอ้โหแต่ควบคุมอยู่นะ เอาฝากแฟนๆติดตามหน่อยครับ
ครับ ครั้งต่อไปทำให้ดีกว่านี้ครับ
มันมันอื่นแหละเนาะ
มันเพิ่งครั้งแรกหลังจากโควิดครับ
อืม
ต่อไปก็จะพัฒนากว่านี้ครับ
ครับ
โทษนะพี่อืดอืดมาก
เหมือนกันก็เร่งยกห้ามาเมื่อกี้
ก็ยังไงก็ติดตามด้วยนะครับ มีอย่างนี้ก็จะถ่ายมาให้รับชมกันครับ
นั่นแหละตั้งแต่ที่ยี่สิบสองมา
ที่สิบห้าไม่ได้ชกวันนั้นเขาหยุด